วันนี้จะพามาดูรถที่มีกลิ่นแรง มีกลิ่นเหม็นมากๆ มากที่สุดในโลกก็ว่าได้ ใครเดินผ่าน หรือว่ารถคันนี้วิ่งผ่านทุกคนจะต้อง หันหน้าหรือว่าปิดจมูกทันที ไปชมกันค่ะ ว่ามันคือรถอะไร มาแล้วฮะเสียงมาแล้ว เสียงมา เสียงมาแต่ไกลเลยฮะ เสียงมาแต่ไกลเลยฮะ นี่เลย นี่เลย คันนี้เลย กลิ่นหึงเชียว <laughs> พามาชมบรรยากาศยามแลง ช่วง เปิดฤดูกาลทำไร่ทำนาเริ่มหว่านเริ่มไถแล้ว ก็จะมีรถพิเศษคันหนึ่งวิ่งผ่านแถวนี้ วันละเป็นร้อยร้อยรอบ <laughs> ร้อยร้อยรอบก็ว่าได้ทั้งวัน มาแอบซุ่ม พามาแอบซุ่มรถเงินรถทอง รถเงินรถทอง แต่กลิ่นนี่แบบสุดยอด สุดยอดมากเลย เห็นผ่านไปแป๊บ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเก็บไปเติมแป๊บเดียว เป็นช่วงนาทีทองของรถแบบนี้ก็ว่าได้ ก่อนจะเป็นแบบฤดู อ่า ฤดูหว่านไถหรือว่าช่วงเกษตรกรเริ่มจะ ทำการไถหรือว่าทำการหว่าน ก็ต้อง ทำการ หว่านปุ๋ยก่อน มาแล้วฮะเสียงมาแล้ว เสียงมา เสียงมาแต่ไกลเลยฮะ เสียงมาแต่ไกลเลยฮะ นี่เลย นี่เลย คันนี้เลย กลิ่นหึงเชียว <laughs> ดักได้เวลาเลยเห็นไหม ประมาณบ่ถึงสิบนาทีนะ แกแลนไปแลนมาน่ะ มือละ ถ้านับได้ดีโอ้ยเป็นร้อย คาดว่าเป็นร้อยเลยอะ เพราะว่าไปดูด ไปดูดเอาอยู่น้ำฟาร์มเนาะ ไปดูดเอา มูล น้ำ น้ำพวก ของเหลวอะ มูลสัตว์อะ พวกประเภทของเหลวอะ มันจะมีปุ๋ยอยู่สองแบบเนาะ แบบเป็นฝุ่นกับแบบเป็นน้ำ เป็นของเหลว ถ้ารถแบบนี้แล่นผ่านคือเป็นแบบ แถวนี้เขาไม่ให้หว่าน <laughs> เขาให้หว่านแบบเป็นรถคัน แบบเป็น เป็นน้ำแบบนี้ กลิ่นมันแห้ง กลิ่นแรงมากเลย ยิ่งช่วงนี้ก็คือแบบอากาศ โอ้โห สุดยอด บรรยากาศแบบ Summer แล้วนะบรรยากาศนี่เขาเอิ้น summer เลยนะ <laughs> ถ้าเมื่อไรมีแดดอ่ามีแดดก็จะประมาณแบบเนี้ยท้องฟ้าก็จะปลอดโปร่งแบบเนี้ย แต่แป๊บเดียว พอแต่แดดหายทุกอย่างก็จะแบบกลับคืนสภาพแบบรวดเร็วทันใจ เป็น นำบ่ถูก ตามบ่ถูก เอาใจยาก คิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไป นี่คือสภาพโดยทั่วไป แต่ เกษตรกร เขาเจ้าก็ ฮอดฤดูกาลเขาเจ้าก็ ฮอดวิคือบ้านเราอะเนาะมีน้ำบ่มีน้ำก็คือต้องหว่านกล้าอิหยังประมาณเนี้ย ก็ต้องหาวิธีอันนี้คือกัน อยู่นี่ก็คือกัน ฮอดฤดูกาลมา มันจะหนาวเนี่ยมันยังหนาวหนาวหนาวช่วงนี้คือเหลือคือลม บางมื้อก็มีหิมะโปรยลงมาจั่งซี้มันก็เลยบ่มีอิหยังแน่นอน แล้วลมก็ลมแบบลม สุดยอดอะ เข้าไปในป่าน่ะต้นไม้ล้มเป็นแถบๆเลยอะลมแรงมากเลยอะ ถ้ายกบ้านได้ก็คือยกอะ รอรอให้รถวิ่งกลับมา จับเวลาเด้อ จับเวลานะเขาไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็กลับมาเขาก็ไปหว่านอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวเขาก็กลับมา อดใจรอสักครู่ ถ้านั่งนับนะถ้าว่างอีหลีอะนั่งนับอะนับ <laughs> นับจนวิน นับจนวินเลยอะ มันก็มันก็มันก็แท่งใหญ่อยู่นะรถรถมันก็แท่งใหญ่อยู่นะบรรจุน่าจะได้หลายอยู่แต่พอถึงนั่นเป็นน้ำคือว่าแหละไป แล่นโปรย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 ปล่อยออกแป๊บเดียวมันก็หมดอ่ะเขาก็ต้องวิ่งกลับมาอีกประมาณนี้ รอสักครู่ฮะเดี๋ยวก็มาใจเย็นๆฟังเสียงลมไปพลางๆ มาแล้ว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  มาแล้วรถสุดหล่อมาแล้ว ไปแล้ว